สวัสดีค่ะ ลูกค้าชาวปะโอนะคะ มาจากที่ไหนกันคะ
ทองหล่อครับ
ทองหล่อเนาะทำไมถึงเดินทางไกลมากๆเลยจากทองหล่อมาซื้อมือถืออย่างสมุทรสงครามเนี่ย
เห็นใน TikTok
เห็นใน TikTok
คนมาซื้อเยอะ
คนมาซื้อเยอะเห็นชาวปะโอมาซื้อเยอะด้วยใช่ไหม
ครับผม
วันนี้เห็นบอกว่ารับไป2เครื่องเลย
ครับ
ใครใช้คะ
น้องสองคนครับ
พี่ผู้หญิง 2 คนเนาะเลือกเป็นรุ่นนี้นะคะ iPhone XS Max นะคะ Body 15 Pro Max รับสีไทเทเนียมไปทั้งคู่เลยใช่ไหมพี่ ทั้งคู่เลยนะคะ ตัวนี้ราคา 12,990 หนูขายราคานี้จริงไหม จริงเนาะมาถึงแล้วหนูได้บวกราคาเพิ่มไหม ไม่เพิ่มนะคะ เพื่อนๆที่อยากตามรอยน้องสองท่านนี้นะคะ มาได้เลยนะคะ XS Max 15 Pro Max 12,990 บาทเท่านั้น แล้ววันนี้ได้สิทธิ์ลุ้น iPhone 16 ไปถึง 2 สิทธิ์เลยเนาะซื้อ 2 เครื่อง ถ้าพี่ได้ iPhone 16 พี่จะรับเป็นสีไหน หนูมี iPhone 16 ให้เลือกถึง 5 สีแบบนี้เลยค่ะ พี่เลือกได้เลยชี้ได้เลยนะพี่คนนี้บอกว่าอยากได้สีชมพูนะคะ พี่ท่านนี้บอกสีชมพู แล้วก็พี่ท่านนี้บอกว่าอยากได้สีขาวนะ หนูขอให้พี่เป็นผู้โชคดีได้ iPhone 16 ไปด้วยทุกคนเลยนะคะ
ทำไมผมมีเมลาดาพงนั้นแล้วเ7 Studio.